ไปซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่า ทำไมมันไม่เหมือนเดิมเลยเนี่ย ทำไมมันเป็นตึงๆแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่ อีคนขับเนี่ยทำไมเป็นตึงๆอ่ะ ป๋าจะเร่งทำไมแล้วก็ลงเนิน ก็ลงเนินอ่ะป๋าจะเร่งทำไมอ่ะ ก็ป๋าจะเร่งทำไมก็บอกว่ามันลงเนิน ก็บอกว่าลงเนินลงเนินป๋าจะเร่งทำไมเนี่ย เอานี่แหละเอาคลิปนี่แหละก่อน
มันเร่งไม่ได้เจ๊
โอ้ย อะไรรถเป็นอะไร ไปลงไป ผมว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันตึงๆไงไม่รู้
โอ้ยเมา
คนนะไม่ใช่รถนะคนนะ
คนเมาเนี่ย
โอ้ย ว่าทางเละเป็นโจ๊ก เนี่ยครับทางใหม่ของตาเหมียนนะครับ เราจะไม่เอาไข่สวยๆของเรา หมอบกับขี้โคลนที่มัน <laughs> เละๆอย่างนี้นะฮะ ดู มาทำไมลายนี้ละออกลายอื่นนี่ ยังเหลืออีก2ลำนะครับ เงียบสงสัยจะนอนกิ้งขี้โคลนอยู่ข้างบน <laughs> แล้ว ยังดีกว่า แล้วเราถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับมาแล้ว เราจะไม่เอาไข่สวยๆไปกิ้งกับขี้โคลนนะฮะ เอายังอีกเป็นยังไงเลย เป็นยัง เป็นยัง เหมือนยังอีก
มื่นทั้งมื่นทั้งวิ่ง เมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับ
ตาหนาขึ้นแดงๆหนึ่ง นี่ครับขี้โคลน ทางขึ้นตะเมียนนะครับสายใหม่ แม่โคทำสะเละหมดเลยนะฮะตอนนี้ ดูดิ มือลาบของเรานะครับ ขาดลงนะครับตอนนี้ขาดลง ขาดลงนะครับมือลาบ บอกไม่ไหว ขี้โคลนทั้งนั้นเลย ดู ฝนก็จะมาแล้วตอนนี้ แต่ ขี้โคลนมาก่อนนะมาก่อนฝน ขี้โคลนมาก่อนฝน ดู ดู งานนี้ไม่ได้ตึงแต่มือแต่ตัวนะ ตึงจนท้อง โอ้ ตึงจนท้องอ่ะบอกได้เลย เละตุ้มเป๊ะนะฮะ หา ก้อนหินแบบนี้ เราไม่สมควรที่จะเอาไข่สวยๆของเรา ไปปะทะกับหินพวกนี้ ไข่สวยๆของเราจะเก็บไว้อย่างเป็นอย่างดี เราจะไม่เอามาปะทะกับหินพวกนี้ แต่คนกลุ่มนี้ มันชอบเหลือเกิน ในทางที่แบบนี้ โอ้แม่เจ้า บอกได้เลยว่า มันสุดจริง อะไรของเขา เขาทำอะไรของเขา อะไรของเขา เขาเป็นคนที่ชอบ เอาไข่สวยๆของเขา เอาไปเล่นกับพวกหินพวกนี้ <laughs> ทั้งหินและโคลน โอ้แม่เจ้า <laughs> เขาทำไมเป็นคนเช่นนี้ <laughs> อาการมันเป็นกระหลอกกระแหล่งอะไรของมัน ตอนนี้ฝนก็เริ่มโปรยปลาย ฝนเริ่มลง มือลาบของเรา ยังดีดขี้โคลนมาใส่ผม เพื่อความสะใจของเขา ผมนี่ ไม่รู้อะไรเลย <laughs> เขาทำไปเพื่ออะไร หินพวกนี้ มันน่าเอาไข่สวยๆ
โซมียัง
ไข่สวยๆของเขาเพื่อจะคลุกกับขี้โคลน <laughs> หรือว่าเขา <laughs> จะมาคลุกกับหิน ผมนี่ขำไม่หยุดเลย
สมไม่ยัง
<laughs> เนี่ยครับเลดี้ โอ้เลดี้แม่เจ้า เธอมาทำไม ทั้งที่เธอไม่มีไข่ เธอมาทำไมด้วยยางเดิม นะครับ Honda ต้องเข้าแล้ว CT 250 <laughs> โอ้แม่เจ้า <laughs> เธอช่างเท่เหลือเกิน <laughs> เราจะรอดูเขา <laughs> สักพักหนึ่งก่อน เขาช่างเป็นมืออาชีพเหลือเกิน ดูถนน ที่เขาไป ทางมันช่างลำบากเหลือหลาย แต่ทำไมเธอมา ด้วยความใจรัก ในการขี่ <laughs> เธอถึงได้มา นั่นแหละ <coughs> ดูเธอ ยอมใจนะครับยางเดิมด้วย <laughs> ปล่อยไปเลยเนินอย่างเงี้ยเราปล่อยไปเลยเราไม่ต้องไปสนใจ อย่างนั้นแหละ นี่ครับพวกเขารอตรงนี้ <laughs> ไปแล้วครับผมครับ ตามถ่ายคลิปน้องเขา <laughs> นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหน <laughs> มัวแต่ถ่ายน้องอยู่ ไอ้เราก็หายเลย <laughs> แล้วเราก็มาเจอ300 ซอยจุของเรา ทำอะไรกับไข่เขา เขาเป็นคนที่ชอบเอาไข่มาปะทะกับหิน เพื่อนไปถึงไหนแล้วไม่รู้ โอ้ไม่จ้าง น้ำทั้งใสยิ่งนัก มันน่าเอาไข่ อันสวยของเราแช่น้ำเย็น แต่แล้ว เขาก็ไม่ได้สนใจน้ำอย่างไร เขาสนใจแค่หินเพื่อที่เอาไข่ไปปะทะ <laughs> ดูลีลาการปะทะไข่ของเขา ยางมันไม่เคยขับนะ โอ้โห โอ้ <laughs> กัน นี่ครับโอ้น้ำใสๆสวยๆ แต่เขาไม่สนใจที่จะเอาไข่มาแช่น้ำ เขาสนใจแค่เอาไข่ไปกระทะหิน และแล้ว
ทำอะไรกันครับ
เมื่อเขาเอาไข่ปะทะหินแล้ว เขาเอาไข่มาปะทะน้ำ <laughs> และแล้วเขาก็ทนไม่ไหว ในเมื่อเขาเห็นน้ำใสๆ
น้ำตกครับวันนี้มาเล่นน้ำตก